แล้วผู้หญิงมีเหงื่อที่รักแร้มันจะดูสกปรกมาก ตอนนี้จะไม่มีเหงื่อเลยที่รักแร้
อุ้ยหลังจากทำไปกี่ครั้งคุณจ๊ะ
ไม่มีกลิ่นด้วยตอนนี้ทำไปแล้ว2 ครั้งครั้งแรกก็เห็นผลเลย
สองครั้ง คือครั้งแรกเห็นผลเลย
เห็นผลเลย
โอ้เลิศ
จะบอกเลยครั้งแรกเห็นผลเลยโบท็อกรักแร้
โอ้
แล้วพอมันหมดอายุใช่ป่ะประมาณ5 เดือนป่ะอย่างเงี้ย
อือหือ
มันจะรู้เลยเพราะว่าเหงื่อมา
อือหือ
และกลิ่นตัวก็จะมาปกติอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอะเนาะคนเรา
อืม
จะ ก็มาฉีดรอบ2แหละนั่นแหละเนี่ยอันนี้อยากจะบอกว่า
อืม
ใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวหรือว่าปัญหาเรื่องเหงื่อเยอะอะไรเงี้ยก็ลองนะคะ
เนาะ ลองได้เลยเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก
แล้วที่นี่อ่ะ เป็นหุยของข้ากี่ยูวะ100 ยูเลยเนาะ
อืมตอนนั้นฉีด
จักรแล
เยอะ
รักแร้ยาวไงใช่ไหม
ยาวมาก
จักรยาวพุนเลยตอนนั้น
<chuckles>
แต่ต่อไปจะล้างด้านหน้านะคะเดี๋ยวรบกวนคุณจ๊ะนอนลงให้หน่อยนะคะ
เออ มีคนบอกว่า
นอนเลย
ใช่
อุ๊ยเดี๋ยวไปทำตามเลยเพราะหมอหล่อ <chuckles>
เฮ้ยที่รักอ่ะเดี๋ยวเปิดรูปหมอให้ดูนอนอย่างนี้เลย
เดี๋ยวขยับเข้ามานิดนึงเดี๋ยวพยาบาลบอก
เออ
เดี๋ยวเปิดรูปหมอให้ดู save รูปหมอไว้ละ
เอ้ยมี FC เข้ามาบอกว่าทำจมูกกับหน้าอกที่นี่มาค่ะสวยจึ้งมากค่ะเอ้ย
เนี่ยมีคนเชียร์ให้จ้าทำจมูกแต่จ้าไม่ทำเพราะอะไรรู้ป่ะคือเวลาจ้าเมาอ่ะจ้าจะไม่ค่อยรู้ตัวใช่ไหมที่รักเดี๋ยวจ้าก็ตีลังกาโหนคืออะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles> อันนั้นพอจะทราบ <chuckles>
ก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่ทำดีป่ะจมูกอ่ะอันนี้จมูกเดิม
original นะคะ
ใช่ แต่ใครที่ทำแล้วสวยแล้วดูแลตัวเองได้อ่ะก็ควรทำแต่จ้าเป็นคนที่
อือฮึ ค่ะ
จ้าดูแลตัวเองไม่ได้หรอกเวลาเมาอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก็จมูกหักขึ้นมาเองก็จะสนุกอีกอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เห็นว่าคุณเอมก็เหมือนกันใช่ไหม
โหแต่นั่นเขารักสวยรักงาม
เออ
ไม่เหมือนจ้าหรอกนี่ดูหมอเนี่ยอ่ะให้ดูหมอก่อน
อุ้ยดูด
หรือว่าจะเป็นเนื้อคู่วะ
ิ เฮ้ยหน้าคล้ายกันอยู่นะ
แล้วถ้าเกิดปลายปีสองคนมาหล่อกว่า
<chuckles> เกาหลีเกาหลีอยู่นะ เออ
นี่เปลี่ยนเนื้อคู่เหรอ
อุ้ยคุณหมอคิน
เปลี่ยนเนื้อคู่นี่คุณหมอคินนะจ๊ะจะบอกว่าใครที่แบบ
คุณหมอคินน่ารักนะจ๊ะ
นี่เธอทักเข้ามาเลยเว้ยตอนนี้นะไม่เกิน
อืม
2,000 กราฟนะอยู่ที่ 99,000 ราคาเนี้ย
อืม
แล้วแบบว่าแบบเทคนิค
โอ
long hair แล้วหมอหล่อขนาดเนี้ย
้ เนาะ โอ้โห
และละเอียดขนาดเนี้ยเธอหาไม่ได้แล้วเธอมา
โคตรคุ้ม
จองไว้ก่อน แต่คิวไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเขารับวันละหัวเอง
อืม จองไว้ก่อนเนาะ
คุณหมอใจดีมากนะคะใจดีและใจเย็นมากคุณหมออธิบายดีมากบอกเลย
เนาะคุณหมอใจเย็น อุ้ยเนื้อคู่หรือเปล่าเนี่ย
จริง
รูปนี้เหมือนแบบ feel คู่รัก
นี่
พรีเวดดิ้ง
นะ
<chuckles>
นี่หลายคนบอกว่าพี่จ๋าไปปลูกทำไมมันล้านหรอล้านปะ
อ่ะดู เขาเรียกร้านไหมทุกคนเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
แล้วแบบว่าเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมทุกคน
หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพนี้เพราะว่าเวลาเล่นคอนเสิร์ตเราก็ต้องแบบ
โป๊ะ
โบะโบะเข้าไปใช่ไหมคุณจะ
โบ๊ะ ใช่ นี่ดูดิ
เออ
ล้านปะ
เนี่ยอุ้ยเว้าเยอะอยู่นะนี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นหัวคุณจ้าแบบ <chuckles>
โหเยอะ เยอะมากอีกข้างหนึ่งก็เยอะเหมือนนี่เลยอ่ะคือเราอยากเป็นนางเอกหนังจีนใช่ปะ
เออ อืมอืม
แต่พอเรารวบผมอ่ะเราเป็นพระเอกหนังจีนอ่ะ
<chuckles>
เคยเป็นไหม
อยากเป็นนางเอกแต่รวบผมปุ๊บกลายเป็นพระเอกเฉยงงนะ
เนี่ยนะ มันยังไงแบบไม่ได้สาระอะไรเลย
เออ
แต่มันเรื่องจริงแต่หมอหล่อพี่มาเหอะจริงๆมาคุยกับหมอก่อน
<chuckles> เออ อุ้ยมีคน มาคอมเมนต์ด้วยนะคุณจ้าบอกว่าเพิ่งทำมาเหมือนกันได้8 วันเองที่นี่เหมือนกันค่ะเออ
เหรอ เอาพี่ก็ต้องมาสระผมแล้วใช่ไหมพี่มาล้างแผลแล้วใช่ไหมคะ
เป็นไงบ้างใช่ใช่ล้างแผลไปแล้วสระผมไปแล้ว
พี่ได้ราคาโปรไหม 99,000ตอนนี้ที่มีโปรนะ
คุณสุพรรณษา เออ คุณสุพรรษาได้โปรไปหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เกิน 2,900 ไม่เจ็บ
เออ
แต่ราคาดีมาก 99,000อ่ะ
เนาะ จริงผู้ชายทำได้ไหมอุ้ยทำได้ค่ะส่วนใหญ่คุณผู้ชายมาทำนะปลูกผมที่เนี่ย
99,000 ดีจริงอะ ส่วนมากผู้ชาย
เนาะส่วนมากผู้ชายแต่ว่าผู้ชายเขาพร้อมโกนไงก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งแต่ถ้าใครไม่พร้อมโกนอืม
จะ อันนั้นไวป่ะ ถ้าเทคนิคนั้นอะจะไวป่ะ
อืม
อันนี้ที่ใช้เวลานานเพราะมันละเอียด
ใช่ ใช
หมอบ่อก
แล้วแต่คนสะดวกถ้าเกิดว่าสะดวกโกนผมก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับคุณผู้ชายแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่โกนเนาะมีผู้หญิงคนไหนมีท่านไหนบ้างที่สะดวกโกนผมคะทุกคน
เออ
ไม่หรอกเนาะเราก็เลยแบบมีเทคนิคเนี้ยมาตอบโจทย์สำหรับสาวๆนะคะสวยค่ะคุณครูภัทรวดีบอกนะคะ
อันนี้เป็นทรงอันนี้จะเป็นทรงแบบดอกไม้อะพอสอจีนอะ
ทรงดอกไม้ภาษาจีน
จริงๆอะที่รักก็ search กันเลยเนาะหาทรงมาแบบที่ที่รักชอบ
ทำอะไร อือหือ
แล้วก็มาให้คุณหมอออกแบบก็ได้เว้ย
อืมค่ะ
แล้วก็หรือว่าที่รักจะแบบว่ามาดูทรงที่นี่ก็ได้เพราะเขามีเยอะมาก
อืม
แต่อันเนี้ยจ้าอยู่กับกระเทยลูกสาวจ้าพวก
เนาะ <chuckles>
ช่างทำผมมันเยอะเนาะของจ้า
อา
มันก็จะส่งเลยแม่อันนี้สิเพราะว่า
อืม
ช่างทำผมอะ นางก็จะเจอหัวคนที่ปลูกผมมาเยอะ
อือฮึค่ะ
ใช่ไหมคะมันก็จะรู้ว่าอันไหนที่จะเหมาะกับเราอะไรเงี้ยมันก็เลยแนะนำจ้าก็เลยมาถึงก็ง่ายเลยให้หมอดูหมอก็ออกแบบ
อืม เป็นดอกไม้อย่างงี้เนาะ
คือจะบอกว่าแค่วาดบนหัวเนี่ย เธอชั่วโมงครึ่งนะจ๊ะ
อื้อฮือ
ละเอียดมากคือแบบ
เห็นว่ามีเครื่องสแกนเห็น
โอ้โหเห็นหมด
เซลล์ผมคุณจ๊ะเลยเนาะ
ผม
เห็นความละเอียดของผมเลยเนาะ
งอก สิวเสิวท้อเลยอ่ะหมอเห็นแล้วดูสกปรก
<chuckles> อุตส่าห์แอบมาตั้งนาน <chuckles>
เออ หมอไม่ชอบแหละหมอบอกดูสกปรกเกิน
เออ คุณนี้ถามคุณจ๊ะทำอะไรเหรอคะ
อันนี้จะมาล้างแผลครับเมื่อวานจะปลูกผม
ปลูกผมไป
นะคะตอนนี้ยังไม่24ชั่วโมงเลยนะเพราะจะปลูกเสร็จตอน
สามทุ่มเนาะ
สามทุ่มครึ่ง
อืมสามทุ่มครึ่งนะคะ
อันนี้แล้ววันนี้ก็มาล้างแผลพรุ่งนี้จะต้องมาสระผม
อืมใช
และหลังจากนั้นน่ะวิธีการดูแลคนก็จะแบบว่ามันยากไหมพี่จ๊ะเธอมันไม่มีอะไรยากว่ะถ้าใครทำได้เราก็ต้องทำได้
่ อืม
เข้าใจปะนี่วันนี้จะมาล้างแผลใช่ไหมคะพรุ่งนี้จะก็มาสระผมใช่ไหม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราต้องสระผมทุกวันวันละ 1-2 ครั้ง
อืม
การสระผมของเราก็ใช้แชมพูที่เราใช้นี่แหละค่ะตีฟองตีฟองตีฟองแล้วก็มาโปะ
อือฮึ
ตรงนี้ประมาณ3 นาทีข้างหลังก็สระได้ปกติการสระได้ปกติก็ไม่ใช่เกาจนขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็นิดๆอะเนาะช่วงนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
feel นั้น
ก็ถนอมน้องหน่อยเนาะ
นะคะ แต่จะบอกว่าเขาจะมีวิธีการดูแลให้เราไปเลยคือแบบคือพูดตรงๆอะเมื่อวานนี้สมองมีรอยหยักเยอะสุดแล้วอะเพราะว่า
<laughs>
โหแผ่นยาวมากเลย แล้วปีนี้ด้วยนะมีวิตามินไปให้เรากินด้วย
เออมีวิตามินด้วยมีแบบว่าไอ้ทรีตเมนต์
ใช่เขาจะตรวจสุขภาพให้เราด้วยก่อนที่เราจะปลูกผมอะไรเงี้ยตรวจสุขภาพตรวจเลือด
บำรุงผมอืม ครบเลย
คือทุกอย่างมันมาตรฐานนะที่รัก
อืม
แล้วจะบอกว่า ทำไมเราต้องเลือกที่มาตรฐานขนาดนี้คะนู่นนั่นมันคือร่างกายไงคือนิดหน่อยมันติดเชื้อได้เลยนะแล้วถ้าติดเชื้อกระแสเลือดนี่สนุกเลยนะ
อืม ใช่ อืม
คือแบบสนุกเกินอะที่รัก
แก้กันยาวเลยทีนี้
ก็เลยรู้สึกว่าที่รักอันนี้เหอะคือแบบ ตรวจสุขภาพก่อนแล้วก็หมอเขาก็จะดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบมันละเอียดอะมาตรฐานอะ
อืมจริง
99,000
เนาะนี่กี่ใบเทา99ใบเทาจัดเลยค่ะ
แต่โปรก็มีแค่เดือนนี้
ทุกคน ใช่ต้องรีบนะคะปลูกผมเท่าไหร่99ใบเทาค่ะคุณ
99ใบเทา
ภัทรวดี99ใบเทาแต่ว่าต้องเดือนนี้นะจองไว้ก่อนก็ได้นะ
ต้องมาจอง
ถ้าใครแบบวันยังไม่ได้ยังไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย plan เมื่อไหร่ยังไม่รู้จองไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปรับราคาแล้วอันนี้คุณจะแอบมากระซิบบอก
โอ้โห ที่อื่น200,000 กว่าบาทนะ
จริงๆเขายังไม่บอกลูกค้าเนี่ยว่าเขาจะปรับราคา
เทคนิคเนี่ย 200,000 กว่า300,000เนาะ
อืมจริง
ใช่
คือมันราคาปกติก็จะ300,000 กว่ากันอยู่แล้วเทคนิคนี้นะคะ
ใช่
แล้วถ้าแบบละเอียดแล้วก็น่าเชื่อถือได้มันจะ300,000 กว่า400,000 กันอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเขาทำโปรที่แบบว่าโปรบอกต่ออ่ะ
อืม อืม
99,000อ่ะ
ใช่
แล้ว
ได้ราคา3-4 แสนก็น่าให้หมอแล้วเพราะอะไรถ้าพูดถึงนะ
โอ้โห
โอ้โหแบบเนาะ
เพราะว่าต้องปลูกทีละเส้นน่ะ
9 ชั่วโมงอ่ะ
เออทีละเส้นเลย
อ่ะคิดดูของคุณของคุณจานี่กี่กราฟนะ
1,923 กราฟ
โอ้โหแล้วคุณหมอต้องถอนผมออกมา1,900เส้น
ใช่
แล้วปักเข้าไปอีก1,900เส้น
จริง
โอ้โหทุกคนดู นี่
แต่มันไม่ระบม งงปะ
ใช่1,900กว่ากราฟค่ะพี่จ๊ะโดนไป1,900กว่ากราฟค่ะมีคนถามพี่จ๊ะโดนไปกี่กราฟ
น้องเต้ยก็มาที่นี่นะน้องเต้ยครูเต้ยอ่ะ
อ่าใช
ไอ้น้อง่เต้ยทำไป 1,800
ครูเต้ยก็มานี่ใช่ครูเต้ย 1,800 ครูเต้ยนั่นก็เหมือนกันแบบไม่ทำผมออกงานไม่เคยเสยผมเลยเพราะว่าแบบเสยแล้วล้านเลยคุณเต้ย
เต้ยทำ 1,800ผู้ชาย คือจะบอกว่าผู้ชายหัวล้านมากกว่าผู้หญิงฮอร์โมนมั้งที่หมอบอกอะ
อืม ใช่
แต่อย่างจ้ารวบผมทุกวันเนี่ย
รวบผมสเปรย์ด้วยอะไรด้วยผมมันก็ร่วง
อืม อืม ก็ไปเรื่อยๆเนาะ
แต่มันไม่เจ็บเลยอะ ไม่ได้วางยาสลบนะทุกคนคนบางคนบอกว่าพวกผมต้องวางยาสลบนะคะไม่วางคือใช้เป็นกินแบบยาแบบคลายกังวลยาง่วงนอนเนี่ยเรานี่แหละ
ไม่วางค่ะ อืม อืม
สบายๆแล้วหลับอะเมื่อวานจะยังกลนเลย
อืม
กลนอะ
กลไปเลยเหรอ
ก็ข้าไปยืนเรียกแกหน้าห้องอะแกไม่ตอบค่ะ
ค่ากลนเลย
<laughs> เขากลนไปแล้วค่ะคุณจ้าทำอะไรคุณจ้าปลูกผมค่ะ
แบบ พวกผมนี่ให้ดูหมอก่อน
เพิ่งปลูกไปเมื่อวานค่ะผมบางทำได้ไหมอุ้ยผมบางอะเหมาะเลย
เหมือน ผมบางควรมาทำ
นี่คุณหมอคินนะคะคุณหมอรอบอกต่อนี่ค่ะ
รีบมาทำนะจ๊ะเพราะว่า
เป็นไงได้ใกล้ชิดคุณหมอแบบตัวต่อตัวเลย
ใช่เดี๋ยวหมอเขาจะ
ผมบางต้องรีบนะคะผมบางต้องรีบเดี๋ยวมันจากบางมันจะกลายเป็นล้านนะคะ
จริง
ต้องรีบนะผมบาง
หมอบอกว่า เราก็บอกว่าหมอ ถ้าเราใช้เซรั่มล่ะอะไรเงี้ยมันจะขึ้นไหมอะไรเงี้ย หมอบอกว่า มันไม่ถ้าไม่ปลูกอ่ะถ้าไอ้ที่มันล้านไปแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่รักมันโอกาสขึ้นยากต้องปลูก
อืม อืมใช่
นั่นแหละแล้วไอ้พวกวิตามินที่เรากินอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากมันจะเป็น แค่ป้องกัน ที่รักเข้าใจปะ
อืมเนาะมันเหมือนแก้ปัญหาที่แบบปลายเหตุไปแล้วอะ
แต่ปลูกผมตอนนี้คนฮิตกันนะ
แค่แบบ ต้องกินบ่อยๆใช่อันนี้แก้ที่เริ่มต้นเหตุเลย นี่แล้วดู
ควรฮิตเหอะ
เนาะ
เพราะว่าถ้าหัวล้านอ่ะมันดูแก่ไง
ไม่ไหวเนาะแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องสำอางอุ้ยออกมากันใหญ่เลยที่แบบโบ๊ะโบ๊ะหัวอะคุณจ้าเคย
มันดูแก่จริงๆคือไอ้ตัวโบ
คุณจ้าใช้ไหม อืม
จ้าเนี่ยใช้ไอ้ตัว
บางอันมันทำให้ร่วงเนาะ
โอ้โหไอ้ตัวโบ๊ะหัวนี่แหละเพราะเวลาช่างมันโบ๊ะอ่ะมันเหมือนถูอ่ะฟูเงี้ย
อืม <laughs>
มันก็ยิ่งไปใหญ่อ่ะ
เออ อืม
แล้วบอกว่าตัวโบ๊ะหัวนี่แหละดีตัวดีเลย อันนี้ก็ต้องระวังกันนะคะ
เออ เนาะ
เอาจริงๆถ้าอยากถามอะไรถามได้นะถ้าจะมีประสบการณ์จะพูดให้ว่า
เนี่ย ใช่
อาจารย์ก็พูดแบบจะไม่กักอะ
คอมเมนต์ได้เลย
อยากรู้อะไรอะแบบ
มี คุณนานาบอก อุ๊ย ดีจังเลยค่ะอืม
พี่หนูทำอันนี้ด้วย
ดี
คือล่าสุดอะหนูไปฉีดสิวมาใช่ปะ
อือฮึ
ไม่ได้ฉีดที่นี่นะเราไปฉีดเมื่อ2 ปีที่แล้วไปเนาะ
อืม
ฉีดสิวตรงนี้ คนเราเป็นสิวก็ชอบฉีดสิวเนาะฉีดสิวปุ๊บ
อืม
แม่งยุบลงไปเยอะเลยอะ เนื้อยุบอะที่รักมันกินเนื้อ
อืม อ๋อ
เออ
ยา ตัวยาเข้มข้นไป
เออ
มันจะแบบกินเนื้อเข้าไปเลย
หมอก็เลยฉีดฟิลเลอร์แบบอ่อนให้เห็นไหมก็ขึ้นมาแล้วแล้วตอนนี้ฟิลเลอร์เหลือหมอก็เลยเอามาฉีดหน้าแก้มเพื่อให้
อืม ค่ะ อืม
เป็น skin เป็นแบบใสอะไรเงี้ย
อา
ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเปิดโลกเหมือนกันว่าอ้าวมันมีฟิลเลอร์ที่
อืม
ช่วยเรื่อง skin ด้วย
อืม ดูคอมเมนต์ นี่